พี่แนะนำวิธีป้องกันสีรถไม่ให้ถลอกหน่อยครับ
มันก็ป้องกันยากนะ แต่เราก็มีวิธีการก็คือใส่แคชบาร์ตัวนี้เลย ตัวนี้เวลาเราล้มแปะหรือว่าไปเฉี่ยวชนขอบเสาหรือผนังอะไรพวกเนี้ย มันจะโดนตัวนี้ก่อนเลย มันทำให้ชุดสี ไม่เสียหาย เพราะว่าชุดสีชุดหนึ่งเนี่ยมันก็แพงใช่ไหมล่ะ1,000 2,000อ่ะ ชุดหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเราซื้ออันเนี้ยไปราคาแค่400ไม่ถึง500นะ เราก็จะได้ที่ป้องกันชุดสีราคาแพงๆของเรา เอาไปได้เลยตรงนี้ติดตั้งง่ายนะครับ มีด้านข้าง2ชิ้น แล้วก็ตรงกลาง1ชิ้น เอาประแจแหวนข้างมาไขล็อกติดกับตัวนี้ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็เอาไขควงมาไขตรงรูนี้ มีบูทรองมาให้ครบจบหมดทุกอย่าง สีพ่นมาให้เรียบร้อย แล้วก็มียางอุดรูให้นะครับ เกรดโรงงานเหล็กดีๆ มีมาตรฐานมีรับประกัน ใครที่อยากได้ไปติดกับรถแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ย ตอนนี้จัดโปรอยู่ มีจัดส่งฟรี มีปลายทาง มีรับประกัน เอาไปปกป้องสีรถเราเนี่ยเอาตัวนี้ไปติดตั้งได้เลย เวฟ110 125 ติดตั้งได้หมดครับ มีหลายปี กดดูปีของตัวเองที่ตะกร้าหน้าคลิปกันได้เลย